อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะเจสสิก้าสวัสดีค่ะก่อนลูก มาร์คแตงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะบอกว่ามี่มีนัดกับลูกค้าไว้เนาะว่าจะเอาของไปส่งที่อ่าในตัวเมืองเคเบกเนาะเพราะจริงๆแล้วจริงๆมี่อ่ะไปเคเบกประจำอยู่แล้วนะคะไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มี่มีธุระในช่วงเช้าก็เลยคิดว่าไหนๆไปธุระแล้วก็เดี๋ยวจะแวะเอาของไปส่งให้ลูกค้าด้วยเลยก็จริงๆจะมีลูกค้าอีกหลายคนมากๆเลยที่เขาอยากได้ของอยากให้ไปส่งแต่ระยะทางมันไกลนิดนึงคือมันคนละเส้นทางกันเนาะก็มันคือถ้าไกลเกินในตัวเมืองเคเบกมี่ก็ไม่สามารถที่จะขับรถไปส่งได้เนาะแล้วก็มีเจ้าหนึ่งด้วยนะก็เขา อยู่ไกลมากมี่ดูแล้วว่าขับรถประมาณสองชั่วโมงอ่ะมี่ก็เลยบอกว่า เอ่อเขาถามว่าอ่าส่งที่นี่หรือเปล่ามี่ก็จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ขับรถไปส่งเขาก็บอกว่าแล้วแล้วส่งไปรษณีย์ไหมพอดีเขาอ่ะเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานแล้วก็อยากได้พวกเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรซึ้งซึ้งนึ่งข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยกระติบข้าวเหนียวครกอะไรแบบนี้ด้วยนะเขาก็เลยนัดมี่ไว้ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะมาเอาที่บ้านดังนั้นวันนี้นะคะมี่จะไปส่งของตอนบ่ายตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบสองนาทีนะคะช่วงเช้าอย่างที่บอกว่ามี่มีธุระที่จะต้องมาทำที่ในตัวเมืองเนาะแล้วก็จะไปส่งของให้ลูกค้ากันวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศนะว่า ที่นัดกับลูกค้าไว้จริงๆวันนี้มีอยู่ห้าคนที่จะไปส่งแต่มีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขาไม่อยู่บ้านแต่เขาบอกว่าพี่มี่หนูอยากเจอพี่มี่มากเลยแต่ด้วยประมาณว่าเขาจะต้องออกไปข้างนอกช่วงบ่ายแล้วมี่บอกเวลาไม่ได้ว่าช่วงเช้าเราจะเจอกันกี่โมงเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเสร็จตอนไหนเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเขาบอกช่วยพี่มี่ช่วยเอาของมาวางไว้หน้าบ้านหรือหลังบ้านมี่ไม่แน่ใจเอามาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูโอนเงินให้เราก็มีปัญหาเราไปให้ได้ที่บ้านยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามบรรยากาศในการไปส่งของว่า Shopping with Emmy's วันนี้นะคะเราไปส่งของที่ไหนบ้างฝากติดตามค่ะ ค่ะตอนนี้มี่ก็มาถึงที่หน้าบ้านของน้องเขาแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้โทรไปน้องเขาบอกบอกว่าพอดีอ่าน้องชายจะเป็นคนรับแทนเนาะเดี๋ยวมี่จะเอาของไปส่งข้างในเดี๋ยวไปดูกันค่ะ Hello, tu viens partir où?
Allô? Ah. Bernie? Bernie! Ah ouais. Ah ouais, c'est. Bernie! Ah ouais, on
C'est correct.
Merci. T'as peur?
Yeah, oui.
C'est un.
D'ailleurs?
C'est correct.
Bernie! Ah ouais!
Oh my God.
Ah ouais,
Correct.
Bernie!
<laughs>
โอ้ย
Bernie!
โอ้ย merci beaucoup.
โทษค่ะไม่ได้ดูเลยเข้ามาตลอด
ว่ายังไงคะ เห็นไม่เห็นรถกันนึกในใจ
แฟนไปทำงาน
สามีบอกไม่ไม่ไม่เข้าบ้าน
ไม่ให้เข้าเลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
เออเขาบอก ไม่เป็นไรนี่เอามาให้แล้วห่อมาเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวโอน เท่าไหร่นะคะ
เออ
ร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
จำไม่
Bonjour!
อ๋อชู
ได้ จ่ายเงินสดหรือจะจ่ายผ่านผ่าน
<laughs>
Interac
เอาเอาไงดี
เอา Interac ก็ได้นะ จะได้สะดวกเนาะไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่รอแป๊บนึงมีของมีของฝากหน่อยนึงสวัสดีค่ะเปียกับเอ่อหม้อแกงเผือก
ได้ โอ้ยตายแล้วโอ้ยน่ารักจังเลยที่เห็นอยู่ในอันนั้นใช่ไหมที่ขายขายดีไหมสรุปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ก็เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนวาเลนไทน์ดี
ใช่ไหมมันเป็นสีสันสำหรับวันวาเลนไทน์
เพราะว่า ค่ะ ใช่
แล้วกาดเบียง เวียนวัวเวียนวัว หม้อแกงอะไรนะ
หม้อแกงเผือก
หม้อแกงเผือกแล้วก็ปอเปี๊ยะ
Beau. Wow!
'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? Don't judge me. I just wish he knew. That's just like you.
I miss you all the time. I need you. I want you.
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้มี่ก็มาส่งของให้กับน้องอีกคนนึงอะนะคะ ซึ่งเขาสั่งของไว้นานมากแล้วจะบอกว่ามี่ขับรถกับสามีเข้ามาวนเข้ามามันเป็นในวิวเคเบกก็คือมันเป็นเคเบกซิตี้เลย ซึ่งมันไม่สามารถที่จะวนรถได้แล้วบ้านน้องเขาก็ค่อนข้างจะอยู่แบบ คือพูดง่ายๆมี่มี่เดินผ่านไปมี่เห็นที่อยู่แล้วนะ แต่เราไม่แน่ใจ เสร็จแล้วมี่เดินผ่านไปเลย แล้วมีผู้ชายคนนึงวิ่งตามมาแล้วบอกว่าเนี่ยคุณชื่อเอมมี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นคุณถือกล่อง <laughs> ซึ่งมี่ผ่านไปเลยแล้วเขาก็วิ่งมามาบอกมี่ว่าบ้านของน้องคนนี้คืออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ซึ่งเราเราเราไม่รู้ว่าหลังไหน เพราะมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะแล้วก็จะอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีนะที่เขาจำคือเขาคงจำมี่ไม่ได้หรอกแต่เขาคงจะเห็นหน้าตาแปลกๆเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยมาบอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยเออได้เอาไปส่งเขาข้างในยังไงก็เดี๋ยวไปดูเจ้าใหม่กันเลยว่าเราจะไปส่งอะไรกันต่อค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นอีกวันรุ่งขึ้นต่อจากเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปจบวิดีโอเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะมาจบอีกวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องเขามาเอาของแต่พอวันนี้มี่ก็รอเอ้ยมีคนมากดออดว่ะเอ้ยพอมากดจริงๆพอเปิดประตูไปกลายเป็นผู้ชายที่มาเอาของมี่ก็เฮ้ยอ้าวน้องเขาไม่ได้มาด้วยเหรอก็เลยถามเขาบอกอ๋อไม่ได้มาเอาเลยนึกในใจสงสัยเราจะสื่อสารกันไม่ถูกเนาะก็พ่อเขามีคนมาเอาของให้น้องเขาสั่งของค่อนข้างจะเยอะมากๆก็จะเป็นเบื้องต้นของการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยก็คือพวกครก พวกอ่าเขาเรียกอะไรหวดกับหม้อหุงข้าวอ่ะแล้วก็กระติบข้าวที่ขูดมะละกอผ้าขาวบางอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นการเบื้องต้นในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยนะสำคัญมากๆเลยน้องเขาซื้อไปค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ มี่ก็เลยถ่ายรูปกับพ่อเขาไปว่าเออเขามาเอาของแค่นั้นพ่อเขาก็ตลกดีนะ ก็อย่างที่บอกไปวันนี้คลิปวิดีโออันนี้มี่ก็อยากจะให้มาดูบรรยากาศของการที่มี่ไปส่งของมาเออเมื่อวานที่มี่ไปที่เคเบกซิตี้เนาะก็พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของการไปแวะส่งของซึ่งจริงแล้วปกติมี่ไม่ได้ไปส่งของแบบนี้บ่อยๆ ก็อยากจะ service ลูกค้าด้วยแหละแต่บางเจ้าเขาก็ไม่อยู่บ้านไงเออมี่ก็เลยต้องเอาไปส่งให้กับอ่าน้องเขาบ้างหรือไปส่งให้กับคนที่เป็นเพื่อนบ้านเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่อนข้างจะ ลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวมี่ไม่ค่อยรู้จักเส้นทางเนาะมันมีอยู่เจ้านึงที่มี่จะต้องเข้าไปในเมืองเคเบกอะเคเบกซิตี้ในตัว Vieux Québec เขาเรียก Old Québec เนาะพอไปในนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราเดินหาบ้านแล้วหาไม่เจออะ หาไม่เจอซึ่งเป็นอะไรที่มันเราไม่ค่อยคุ้นชินในนั้นอยู่แล้ว แล้วมันจอดรถไม่ได้ โอเคเนาะวันนี้มี่ก็พาเพื่อนๆมาดูคลิปวิดีโอนี้ในการที่มี่ไปส่งของมาเมื่อวานนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าใครสนใจอยากจะสั่งของก็แวะเข้ามาที่เพจ Shopping with Emmy's นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็มาที่ Facebook ของมี่ก็ได้ Emmy's นาดูนะคะ ซึ่งตัวมี่ก็จะปักหลักอยู่นั้นเพราะรับออเดอร์ตลอดตลอดอยู่แล้วเนาะยังไงก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะ กับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ